อ่ะไอแฮมโอโรโอยครับกล่าวสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับ ยินดีเข้าสู่รายการ GGwowGOTV ด้วยนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีโคจิดา Sword Art Online Variant Showdown ด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่ที่ช่อง GG SAOVS New เองนะครับก็สำหรับ part นี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่ 10 แล้วนั่นเองนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับผมทางผมก็จะมาทำการอัปเดตข่าวสารของ VS ประจำวันที่ 10 เมษายนนั่นเองนะครับผมเนาะและเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำการอัปเดตข่าวสารหลุดนั่นเองนะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับคลิปอัปเดตข่าวสารหลุดครับผมก็คำเตือนเหมือนเดิมคือถ้าเกิดว่าใครจะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่ ผมเป็นคนที่นำเสนอข่าวให้ท่านผู้ชมดูเฉยๆซึ่ง ถ้าเกิดบางคลิปผมการันตีไปถ้าเกิดผิดพลาดกราบขออภัยท่านผู้ชมด้วยละกันแต่ว่า ตั้งแต่คลิปนั้นต้นมาปัจจุบันผมไม่การันตีจากปากตัวเองนะก็คือตั้งแต่คลิปนี้คือผมไม่การันตีก็คือผมก็จะพยายามบอกว่าสำหรับข่าวหลุดเนี้ย ท่านผู้ชมจะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่ท่านผู้ชมจะ50-50ก็ได้แล้วแต่นะครับผมก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันก็ตามที่บอกเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทำการอัปเดตข่าวสารดูเองนะครับผมเนาะอ่ะโอเคก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปนี้กันนะครับผมถ้าเกิดว่าคลิปนี้ เสียงมีการดู delay กราบขออภัยท่านผู้ชมด้วยกันเหตุผลที่ผมพูดอย่างนี้คือด้วยความที่ว่าสลับ part ที่ 19 ที่ผ่านมา อยากจะบอกเลยนะครับว่าเสียงและตัววิดีโอที่ผมอัดไม่เท่ากัน ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นที่อะไรผมคาดว่าน่าจะเป็นที่โปรแกรมไม่ก็คอมหรือเปล่าไม่แน่ใจ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าค่อนข้างตัดนานอยู่เพราะว่ากว่าจะเจอเสียงกับวิดีโอเข้ากันนะครับผมจริงๆแล้วผมอัดตรงเป๊ะกว่านี้นะแต่ด้วยความที่ว่าในคลิปนั้นนะรู้สึกว่า delay แค่ประมาณ1นาทีก็เอ้ยไม่ใช่1นาที1วิหรือ2วินาทีก็ถือว่าพอจะได้อยู่นะครับผมเนาะอ่ะโอเคก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมทางผมก็จะมาทำการอัปเดตข่าวสารหลุดของกิจกรรมใหม่ ซึ่งถ้าผู้ชม จำ live stream ล่าสุดของ VS ได้ไหมครับ ก็คือ part ที่เท่าไหร่นะ part ที่ 6ท่านผู้ชมจำได้ไหมครับว่าในไลฟ์นั้นน่ะเขามีประกาศเกี่ยวกับข่าวก็คือข่าวฉลองครบรอบ 0.5 ปีของ Sword Art Online Variant Showdown ท่านผู้ชมจำได้ใช่ไหมครับ แน่นอนนะครับว่าสำหรับข่าวที่ผมจะนำมาเสนอวันนี้ เป็นข่าวเกี่ยวกับตู้กาชาใหม่ฉลองครบรอบ 0.5 ปีนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเกมยังไม่ถึงไหนนะครับผมมีกิจกรรม countdown Sword Art Online Variant Showdown ฉลองครบรอบ 0.5 ปีแล้วนะครับผมเนาะเช่นเดิมนะครับผมวันนี้ผมก็จะมามีวิดีโอให้ท่านผู้ชมมาดูด้วยแต่ว่าวิดีโอ trailer ผมจะมาดูท้ายคลิป เหมือนเดิมนะครับผมส่วนข่าวรูปภาพผมจะนำเสนอก่อนเพื่อที่จะได้ เปรียบในการพูดนั่นเองนะครับผมเนาะเอาโอเคก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปนี้กันนะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยละกันเนาะ แล้วก็ที่สำคัญฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมกดแบบทั้งหมดเลยนะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องผมแล้วก็ live stream ที่ไลฟ์แม่งทุกวันเลยสัตว์เอ้ยนะครับผมเนาะโอเคแล้วก็ คำเตือนนะครับผมถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีการพูดติดอ่างลิ้นพันกระดกระแดติดค้างติด error ติด bug ติดนู่นติดนี่กราบขออภัยทุกผู้ชมด้วยละกันนะครับผมเนาะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทีละข่าวเลยละกันนะครับว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ใช่วันนี้นะครับผมเป็นวันเกิดของยูโจคุงก็ Happy Birthday ยูโจคุงด้วยละกันนะครับผม สุขสันต์วันเกิดยูจิโอคุงด้วยนะครับผมเนาะเอาจริงๆเมื่อวานเนี่ยก็เป็นวันเกิดของอลิสก็สุขสันต์วันเกิดอลิสด้วยเช่นกันที่ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าใครที่ติดตามวันเกิดของทั้งสองคนนี้ระหว่างยูโจอลิสคือทั้งสองคนเนี้ยเกิดเดือนเดียวกันแล้วก็วันที่ห่างแค่วันเดียวนะผมเนาะอลิสเกิดวันที่9แล้วก็ ยูโจเกิดวันที่10นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็อีกสักพักเดี๋ยววันที่19 20ก็จะมีวันเกิดอีก2คนคือ รีฟาแล้วก็น้องต่ายจาก Alternative กันเกียวอะไรก็เตรียมตัวกันดีซึ่งผมการันตีจากปากเลยนะครับว่า VS ไม่มีการแจกเพชรแน่นอนนอกจากไลล่า <laughs> ซึ่งเอาจริงตอนแรกผมคิดว่าไอ้วันเกิดที่ท่านผู้ชมได้เห็นไอ้ part ที่19เนี่ยผมตอนแรกผมคิดว่า มันคงน่าจะ แจกเพชรด้วยหรือเปล่าความจริงเฮ้ยแม่งไม่ได้แจกอะไรเหี้ยแม่งแจกอีโมจิ <laughs> แบบอะไรวะเนี่ย <laughs> ไม่เข้าใจคือแบบ VS มึงแจกเพชรหน่อยก็ได้ไอ้ซัด <laughs> วันเกิดนะเว้ยไอ้ที่จึงจะแต่ที่มึงจะแจกเพชรมึงแจก อีโมจิ What the hell แล้วประเด็นคือมีการทำตู้วันเกิดขายด้วยนะแล้วความสามารถผมบอกเลยครับว่าความสามารถไม่ดูธรรมดามาก ability ของยูโจกับอลิสอะมันทำเป็นตู้วันเกิดเลยนะ ถ้าเกิดใครที่เล่น Variant Showdown อะจะเห็นนะครับว่ามันมีตู้วันเกิดขายด้วยซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าอย่าหาเปิดสำหรับคนที่เป็นสายฟรีแต่ว่าสายเติมใครจะเติมแล้วแต่ตามสไตล์ท่านผู้ชมเลยละกันนะครับผมเนาะอ่ะโอเคก่อนที่คลิปจะยาวมากกว่านี้เดี๋ยวเราจะมาพูดเลยดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมเนาะอ่ะอย่างแรกก่อนเลยนะครับผมอันนี้เป็นโมเดลหลุด ทั้ง2ตัวละครที่มาคือคิริโตะและอาซึนะเองนะครับผมเนาะซึ่งตามที่บอกครับทั้งสองคนนี้จะเป็นตู้ใหม่ที่กำลังจะมาเป็นตู้ เขาดาวฉลองครบรอบ 0.5 ปีนะครับผมเนาะซึ่งผมไม่รู้ว่าทุกคนชอบชุดนี้หรือเปล่านะครับผมอันนี้คือรูปชุดคร่าวๆนะครับผมเนาะ ส่วนตัวถามผมว่าผมชอบไหมผมแอบ ชอบอยู่แต่ไม่ได้ไฮนะครับผมเนาะมันออกแนวไซเบอร์ไงเอาจริงอ่ะผมตัวผมค่อนข้างติดใจกับหมวกมากเลยอ่ะเอาจริงป่ะผมไม่ค่อยชอบหมวกเท่าไหร่อ่ะหมวกมันดูแบบ มันดูเหมือนหมวกทั่วไปอะคุณนะครับผมเนาะแล้วก็จะเห็นนะครับว่าโอเคทั้งสองตัวละครเนี้ย แม่งเป็นธาตุลมทั้งคู่เลยแล้วก็เป็นสายดาบนั่นเองนะครับผมเนาะ แล้วรูปต่อมานะครับผมเป็นตู้ที่เหมือนจะเอามากับรีขายใหม่คือเป็นตู้ Reward Quest Sale Part 2นั่นเองนะครับผมเนาะก็เอาง่ายๆคือไอ้เคียตู้นี้เป็นตู้ดักแหละ <laughs> นะครับผมเนาะก็น่าจะมีเป็นยูกิเป็นตัวละคร main หน้าตู้นะครับผมแล้วก็เป็นอาเซนา Ability LO นั่นเองนะครับผมเนาะ และรูปต่อมานะครับผมแน่นอนนะครับว่าด้วยความที่ว่าตู้นี้เป็นตู้ฉลองครบรอบ 0.5 ปีแบบเข้าดาวแน่นอนมี ability ขายด้วยเช่นกันนะครับผมเนาะเดี๋ยวค่อยไปดูรูปนะครับว่าหน้าตารูป เต็มๆเป็นไงนะครับผมอันนี้คือรูปตู้นะครับผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าทั้งตู้กาชาแล้วก็ตู้ ability น่าจะขายคนละวันเพราะอันนี้ผมบอกก่อนผมไม่แน่ใจนะครับว่า เขาจะขายคนละวันเหมือนเดิมไหมแต่ดูทรงน่าจะขายคนละวันแหละแต่เพราะว่าตั้งแต่ตู้ที่แล้วคือตู้อะไรนะ ตู้ล่าสุดคือนักเรียนใช่ไหมก็มีการขายแยกเช่นกันนะระหว่างตัวละครและ ability นะครับผมก็แน่นอนผมก็คาดว่าฉลองครบรอบ 0.5 ปีก็น่าจะเป็นอย่างนี้เหมือนกันแต่บอกก่อนเลยนะครับว่าอันนี้คือกิจกรรมเขาดาวนะไม่ใช่ 0.5 ปีที่แท้จริงเพราะเหมือนเขาบอกว่า 0.5 ปีที่แท้จริงอ่ะมันจะเริ่มตั้งแต่ช่วงเดือน 5 เลย นะครับผม แล้วก็ต่อมาผมเป็นตู้ของวันเกิดของรีฟานะผมอันนี้บอกก่อนเลยนะครับว่าตู้วันเกิดตามที่บอกใครจะเปิด แล้วแต่ถ้าเกิดถามผมถามว่าแนะนำเปิดไหมดูความสามารถก่อนถ้าเกิดท่านผู้ชมพอใจจะเปิดก็แล้วแต่แต่ทางที่ดีที่สุดอย่าหาเปิดแต่ใครที่เป็นสายเก็บ art หรืออะไรมาเนี่ยอาจจะเปิดกันแล้วแต่ผมไม่ว่ากันนะครับผมแต่ว่าใครที่เพชรน้อยอย่าหาเปิดแนะนำว่าให้เปิดตู้ตัวละครจะดีกว่าแล้วก็อันนี้คือรูปตู้นะครับผมเนาะ เห็นไหมฉลองครบรอบครึ่งปีเขาดาวนะผม Step Up Sale เองนะครับผม อันนี้คือรูปตู้ ability นะครับผมเนาะได้ว่ารูปภาพคือผมบอกเลยเฮ้ยผมชอบรูปภาพมากเลยนะรูปภาพสวยมากท่านผู้ชมนะครับผมนี่อ๋อลิสเบตกับซิลิก้านะครับผมเนาะเอาจริงดูเผื่อก็ชุดค่อนข้างสวยดีนะ แล้วก็ต่อมานะครับผมถ้าเกิดว่าใครที่ดู live stream ของ Variant Showdown part ที่ 6 ใช่ไหม part 6หรือ7ปะอันนั้นกูลืมละ อ๋อ part ที่ 6 นะครับผมถ้าเกิดว่าใครที่ดูตอนนั้นอ่ะ จะเห็นว่ามีการประกาศอีเวนต์ใหม่ด้วยคือเป็นอีเวนต์เข้าดาวส่งครบรอบ 0.5 ปี ซึ่งแน่นอนครับผมว่า ability ที่เขาเอามาแจกรอบนี้คือเป็น ability ของรีฟาจังนั่นเองนะครับผมซึ่ง ความสามารถเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะว่ามันดีหรือเปล่าก็ผมก็คาดหวังว่า ability อีเวนต์จะเก่งเหมือนเช่นเคยนะครับผมเนาะแล้วก็เหมือนเดิม ลิทเบกกับซิลิก้าหวังว่าจะเก่งเหมือนเซตปัจจุบันนะเพราะว่าอย่างเช่น ability ของอาร์เซนอลโปรเกรสซีฟและอาริสอะผมบอกเลยว่าค่อนข้างเก่งเลยนะครับผมรู้สึกว่าถ้าเกิดผมเปรียบเทียบ ability ตอนนี้ ability ปีใหม่จะเป็นเซตที่ดีที่สุด นะครับผมพูดตรงนี้นะ อ่ะ แล้วก็ต่อมานะครับผมอันนี้คือรูปตัว ability ของรีฟานะครับผมอันนี้คือรูปการ์ดนะครับผมเนาะแล้วก็แน่นอนนะครับว่ามีน้องต่ายอยู่ในเกมด้วยนะครับผมเนาะแล้วถามว่าเฮ้ย ท่าน เจ้าตัวละคร alternative กางเกงลายน้องต่ายเนี่ยเขามีโอกาสเข้ามาในเกมไหม คือจริงๆปะคือในเมื่อน้องมี ability ของตัวเองทำไมตัวละครไม่ทำล่ะจริงไหมแต่ อันนี้ ขึ้นอยู่กับการบริหารเกมว่าเขาจะบริหารยังไง แล้วด้วยความที่ว่าน้องเป็นสายอะไรครับ ถูกต้องครับสายปืน ไม่รู้ว่าน้องจะเข้ามาตอนไหน จะเข้ามาตอน1ปีหรือ2ปีไม่รู้ว่าเกมจะปิดก่อนหรือเปล่า ถ้าเกิดบริหารแย่อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะอาที่นั้นเรารู้ว่าโอเค เป็นรูปภาพ ability ของวันเกิดของแต่ละคน อันนี้รีฟาแล้วก็น้องต่าย โอเค อันนี้เป็นรูปภาพเก่านะครับผมเนาะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับผม ซึ่งต้องบอกกันเลยนะครับว่าข่าวค่อนข้างสั้น มากๆ เพราะว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นกิจกรรมเขาดาวเนาะก็รูปภาพมันไม่ได้เยอะแยะขนาดนั้นนะครับผมเนาะ โอเค แล้วก็ต่อมาครับผม อันนี้คือรูปภาพอีเวนต์นะครับผมนี่ จะเห็นว่าบอสรอบนี้เป็นบอสที่เราเจอใน story คือเป็นบอสของไอ้เจ้า อะไรวะ ไอ้มันชื่ออะไรวะ ไอ้อะไรวะ Piece of Hell อะไอ้บิสปาตาผมจำชื่อไม่ได้อะแล้วผมก็คือเป็นไอ้ตัวปลอมนั่นแหละนะครับผมจะเห็นว่าของที่แจกก็จะเป็น ability รีฟาฉลองครบรอบ 0.5 ปี แล้วก็มีการแจกหมวกด้วยนะ อันนี้เป็นไอเทมสวมใส่นะครับผมแล้วก็แน่นอนครับแจกทุกวันครับผมสเปรย์ฉีดเสื้อนะครับผมเพื่อทำงานเปลี่ยนซึ่งวิธีแน่นอนครับผมเผื่อใครที่ สงสัยนะครับว่า วิธีการเปลี่ยนสี skin ทำไงคือก็เข้าไปที่ตัวละครนะผมแล้วก็เลือกสี ซึ่งการใช้เวลาเปลี่ยนสีท่านผู้ชมต้องใช้ที่ฉีดสเปรย์ประมาณ 20 อันนะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงนะครับว่าเฮ้ยผมจะได้เปลี่ยนชุดไหมเปลี่ยนแน่นอน เพราะว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมเก็บแต้มจากอีเวนต์นะเก็บแต้มจากอีเวนต์ทุกวันนะก็คือถ้าเกิดว่าเราเก็บรู้สึกว่าอีเวนต์หนึ่งมันแจกทีละ 10 อันมั้งก็เยอะอยู่นะครับผมแล้วก็แน่นอน event ticket ของ อีเวนต์นี้โดยเฉพาะเลย นะครับผมก็ตามที่บอกครับ event ticket ของเทสทุกตู้เป็นคนละใบกัน ถึงแม้ชื่อจะเป็นชื่อเดียวกันแต่ว่าถ้าเกิดชื่อย่อมันคือมันคนละชื่อย่อนะครับผมเนาะอันนี้ผมอาจจะคิดเองก็ได้นะใครจะไปรู้นะครับผมแล้วก็ มีเพชรด้วยนะครับผมเนาะอันนี้คือรูปภาพแบบขนาดย่อนะครับผมเนาะ0.5 Accelerate นะครับผม Countdown X is Showtime นั่นเองนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้เลยละกันนะครับผมสำหรับรูปภาพ ก็แน่นอนสำหรับใครที่มีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์กันได้เลยนะครับผมแล้วก็ตามที่บอกต่อมาเดี๋ยวเราจะมานั่งดู trailer แล้วก็มาวิเคราะห์กันเลยนะครับว่า skill จะว้าวไหมอันนั้นก็ไป let's go เดี๋ยวนั่งดูก่อนนะแล้วก็ค่อยวิเคราะห์นะนั้นก็ไป เปิดมาคิโตะที่แน่เรารู้ว่า เซตเนี้ยเป็นเซตธาตุลมแล้วก็เป็นสายดาบทั้งคู่เลยนะครับผมเนาะอันนี้คือรูปภาพ artwork ปกติแล้วก็75เองนะครับผมเอ้ยไป70ดิอันนี้คือ skill นะครับ โอ้เฮ้ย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  skill สวยว่ะเฮ้ย เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ ว้าว เย็ดเค โอเค โอ้โอ้โอ้โอเคโอเค ปั๊ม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 หลบครับโอเค ปุ่ม Star Plush ปุ่มปุ่มปุ่มปั๊ม trailer ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามา วิเคราะห์ก่อนเลยละกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม แล้วมันแต่เช่าคิริโตะนะครับผมฉลองครบรอบ 0.5 ปีนะครับผมอันนี้คือรูป artwork เลเวล0นะครับผมแล้วก็ artwork 75อาจจะผมจะพาท่านผู้ชมไปดู artwork นะว่า artwork เป็นไง อันนี้คือลืมพาท่านผู้ชมดูเลยนะครับผมเนาะ อันนี้คือ artwork เลเวล0นะครับก็สวยนะ ครับผมนี่ แล้วก็นี่คือ artwork เวล70เอาจริงปะ ผมบอกเลย art แม่งสวยชิบหาย art สวยนะเอาจริงผมลองดูดีๆคือ art แม่งสวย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 ทุกใบนะเอาจริงถ้าเอาจริงผมขอโทษคนที่เล่นเกมนี้นะคือผมลองเปรียบเทียบทุกใบรู้ผมรู้สึกว่า artwork แม่งทำสวยอะ artwork มันทำสวยกว่าทุกใบที่ผมเคยเห็นนะแล้วก่อนที่ว่าพื้นหลังเนาะมันคือสีออกแนวโทนๆแบบ แฟ่ๆออกแนวแบบยุคดิจิทัลอะไรมาเนี่ยนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาอาซึนะนะครับผม อันนี้คือ artwork 0นะครับผม ส่วนนี้คือเวล70นะครับผมโอ้ยสวยนะมึงสวยนะเว้ย อันนี้ผมก็ไม่รู้ผมคิดเองหรือเปล่าว่าเฮ้ยบรรดาทุกใบอ่ะเฮ้ยตอนเนี้ย การ์ดของ0.5 ปีสวยที่สุดนะ ก็ใครที่มีความคิดเห็นต่อต้านก็มาจะพูดก็ได้แล้วแต่นะแต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยคุณมันสวยจริงนะเว้ยคือมันเหมาะคือมันเป็น การ์ดเขาดาว 0.5 ปีนะเว้ยแต่ดูคุณดูการ์ดที่มันทำดิการ์ดแม่งทำสวยมากคุณ การ์ดทำสวยนะเว้ยคือถ้าเปรียบเทียบทุกใบผมรู้สึกว่าเฮ้ยการ์ดใบนี้แม่งสวยแล้วก็ ability บางใบแม่งดูดีนะคุณนะครับผม ล่ะรูปภาพก็ประมาณนี้นะครับผมต่อมา ดูต่อเลยนะ ดิคิริโตะนะครับผม แล้วก็อาซึนะนะครับผมก็ตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นคืออาที่แน่ตู้นี้คือเป็นตู้เซตธาตุลมแล้วครับแล้วก็ ทั้งสองตัวละครคิริโตะอาซึนะเป็นประเภทสายดาบหมดเลยนะครับผมเนาะ เดี๋ยวเรามาดู skill คิริโตะก่อนนะครับผมเนาะจะเห็นนะครับว่าโมเดลคิริโตะ เป็นโมเดลเดิมก็คือเป็น SAO เพิ่มเติมคือเปลี่ยนชุด ซึ่งถ้าผู้ชมเห็นในรูปภาพไหมรูปภาพ มันใส่หมวกใช่ไหมครับแต่ พอเข้ามาในเกมไม่มีหมวก <laughs> ไม่มีบวกมันหมายความว่ายังไง VS ทำไมมึงไม่ทำส่วนประกอบฮะเฮ้ยแต่ว่าซุดก็สวยดีนะนี่คือท่าฟันแล้วท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่า ฮะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ระหว่างที่คิโตะฟัน ท่านผู้ชมเห็นเอฟเฟกต์ไหมเอฟเฟกต์เหมือน barrier ไว้ท่านผู้ชมดูดิ เอาจริงป่ะ สวยนะ แต่ถ้าผมเทียบแต่ถ้าเกิดผมเปรียบเทียบตอนนี้อ่ะผมรู้สึกว่า นักเรียนเป็นเอฟเฟกต์ที่สวยที่สุดแล้วตอนนี้สำหรับผมนะครับผมเนาะเดี๋ยวรอดูอีกทีแล้วกันว่าผมจะโอเคกับมันไหมนะครับผมเนาะอันนี้คือลักษณะการฟันนะครับผมเนาะ อันนี้คือ skill ที่หนึ่งเฮีย เฮ้ย เฮ้ย ยัดเค it's baby เดี๋ยวนะ skill มึงโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮียคงสว่าง <laughs> เฮ้ยดูรอบหนึ่งนี้อันนี้คือ skill ที่หนึ่งนะปุ้มปุ้มอุ้ยเฮีย ไอ้เฮียหมุนโคตรนาน <laughs> ดูดิเฮ้ยแต่ว่าวงกว้างอยู่นะ อันนี้คือ skill ที่หนึ่งแล้วก็ อ้าวไม่มีโชว์ skill สองใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย skill สวยนะคุณ เอาเรื่องนะเอาเรื่องเอาเรื่องแล้วก็แน่นอนเหมือนเดิมครับไม้ตาย Starburst Stream ไม่มีการเปลี่ยนนะครับเอฟเฟกต์เดิมฮะ เยี่ยมไปเลย ต่อมาอาสนะนะครับผม อันนี้คือ skill หนึ่งเหรอหรือ skill สองวะ โอเคก็ ใช้ได้ใช้ได้ ส่วนตัวผมถามว่าอยากได้ใครที่สุดเหรอ เอาใครก็ได้ครับทั้งอาสนะและคิโตะคือสุดท้ายเดี๋ยวต้องดูความสามารถอีกทีว่า ทั้งคู่เนี่ยระหว่างโตะกับอาสนะใครดีกว่ากันอ่ะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับอัปเดตข่าวสาร หลุดของ Sword Art Online Variant Showdown ก็สำหรับใครที่มีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับโอเคตอนนั้นก็ไปแล้ว see you again next time goodbye さよなら บ๊ายบายครับ